ลายขอแบบตมแบบ
เฮาอย่าเฮา
<laughs> เว้าผิดเว้าถูกมีลายขอแบบเต็มตัวพี่น้องแบบบ่มีลำเศษพี่น้อง ก็สิเฮ็ดประมาณนี้ล่ะพี่น้องเราก็เริ่มต้นแต่ทางใต้ไปเฮ็ดเริ่มต้นทางไปใต้ไปก็เหลือทางเทิงแล้วก็อ้อมลงเฮ็ดแต่ทางเทิงลงมาทางใต้ แล้วก็อ้อมไปเรื่อยๆพี่น้องโค้งไปโค้งมาเรื่อยๆพี่น้องจนกว่าสิแล้วล่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่ามีขอพระราชทานพี่น้องแบบเต็มตัวแบบบ่มีลำเศษพี่น้องเหมาะสำหรับผู้ใด อันกะบ่ถูกว่าลำเศษลำเกินทางใต้ทางเทิงจะเฮ็ดใส่ต่อกันพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดง่ายพี่น้อง
ไม่ยาลูก
<laughs> เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง ได้สองหัวเท่านี้ติเดี๋ยวนี้
เออได้สองหัวตัว
ติ
มันยาก มึงมึงมึง
เบิ่งพุ่นเฮ็ดมาต่อยกันมันก็สิยากเดี๋ยวนี้
โอ้
เอาอัน
ยนี่แล้ว
ต่อยกันว่านั่น
ยากบ่
อัน เอาไปแล้วสองพันเดี๋ยวจะได้เงินไล่เบิ่ง
เยอะเยอะอันเยอะอยู่สามร้อยห้าสิบ อันนี้สองหัวนี่ก็สิได้เรื่องเงินอยู่สองร้อยห้าสิบ
เอาเอาไปแล้วสองพันก็เลยเหลือเท่านี้ติ
กันแล้วระวังยาก
เออ
หักบวกลบคูณหารแล้ว
บ่คูณหารแล้วบ่ได้ยาก
อ่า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 
การไปว่าปากเนาะ
มาเอามีเก่าเลยพี่น้อง
บ่ได้เขียนลายดิ
อันอันไล่ใดแน่ไล่ใดแน่อันนี้
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
สีฟ้านี่มันลายขอ
สีฟ้าลายขอ
ลายขอเก่าสีน้ำเงินนี่ลายใด สีคราม
นี่
โอ้มีใหญ่มีแค่ลำโขง
อืม
โอ้ยนี่พ่อยังบ่ล้างอีกเสียตัวนี้ ข้านล่างเว้ยล่างข้าวเดียวก็ฝนตก
อันนี้มันตีนี่ นี่นี่
ไม่ใช่เบาไม่ใช่เบาโทษตามอีกแล้ว <laughs> โทษไปเอามีคือกันล่ะ
หยัง เออ
เดี๋ยวมื้อนี้สิถ่ายเบิ่งตัวนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง
นี่
หัวตาเบิดเมื่อวานกุ้ง
เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ